ไอ้ศักดิ์รถไฟ
กายกำมังหมวกกันน็อกนามิปิดเลยฮีฮี รวย รวย
เฮ้ย โอ้โห
ไปไหนครับ
ไปสุวรรณภูมิจ้ะ
อ๋อสุวรรณ ไม่ไปแท็กซี่วะ
ไอ้ศักดิ์มันน่ะกำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแบงค์นะ
ทำงานแบงค์เหรอ
เอ็งว่าแปลกไหม
ใคร
ลูกเองอะ
ทั้งบ้านเนี่ยพี่ละแปลกที่สุดแล้ว
อืมไม่ใช่ข้าแม่เองละแปลกสุดแล้วมึงใส่ถ่านบ้างเปล่าเนี่ยว่างๆนะเปิดคุกกี้เสียงทายให้แม่มึงเต้นบ้าง
วันอาทิตย์หยุดใช่ไหมแม่จะทำแกงชวนเพื่อนที่แบงค์มากินด้วยนะ
พี่องอาจดูแลสกุลเงินตราต่างประเทศ
เงินต่างประเทศเนี่ยดอลหรือปอนด์
รูปีอะครับ
ชัดแล้ว
กี้เห็นมันเพื่อนเธอเดินไปเดินมาแถวเนี้ยแต่เห็นใส่ชุดแบงค์นะ ตัวคุณลากมาแฉแน่
และไอ้สัตว์ไปไหนวะ
เชี่ย
ตายเปล่าไม่รู้แต่มันเยี่ยวแตกเลยอะ สัตว์เอ้ยปวดก็น่าจะแวะเยี่ยวมาก่อน
Bikeman ศักรินทร์ตูดหมึก
คนไข้แค่ตกบันไดไม่ต้องห่วงนะครับใช้เครื่องมือกระตุ้นกล้ามเนื้อนิดเดียวก็หายครับ
ยี่สิบ กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์